สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา ดูครับ ส้วมตันนะครับ ชักโครกตันครับราดไม่ลงครับผม เราจะมีวิธีแก้นิดเล็กน้อยๆครับนิดหน่อยให้ท่านพ่อแม่พี่น้องของผมได้รับดูรับชมครับว่า แก้กันยังไง เทคนิคง่ายง่ายนิดเดียวครับ เป็นการแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะ ดำเนินการต่อไปแล้วก็แก้ไขแบบนี้ลงไปก่อนครับก็สามารถลงได้เช่นกันครับไปดูกันเลยครับนี่ครับ ชักโครกไม่ลงครับ ชักโครกไม่ลงนะครับน้ำเต็มชักโครกเลย นี่ครับ กดชักโครกครับ ไม่ลง ไม่ลงครับ ขึ้นมาเลยครับ ทีนี้เรามีวิธีแก้ครับ นี่ครับ ทุกชักโครกทุกตัวจะมีรูนี้ครับ รูเล็กๆครับ จะมีสองข้างเลย เดี๋ยวเราจะเจาะรูนี้ แล้วก็จะกด ชักโครกดูว่า นี่ครับ ว่ามันจะลงไหม นี่ครับ นี่ครับ รูนี้เราเจาะแค่รูเดียวครับ ไม่ต้องเจาะสองรูนะครับเจาะแค่รูเดียวพอ การกลิ่นมันจะขึ้นมาเยอะครับแต่อย่างนี้รับรองกลิ่นไม่ขึ้นแน่นอนครับขึ้นก็ขึ้นน้อยมากครับ นี่ครับ ถ้ากลิ่นขึ้นเราก็จะ ปิดรูนั้นทิ้งไป แต่ตัวนี้กลิ่นไม่ขึ้นแน่นอนรับรองครับ ก็เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับไม่ใช่ถาวรนะครับ ถ้าถาวรเราก็จะทำอีกวิธีหนึ่งครับแต่อันนี้เราสาธิตวิธีการแก้ไขเบื้องต้นให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับดูรับชมนะครับนี่ครับ ด้วยการ เจาะรูข้างชักโครกครับมันจะมีรูเล็กๆครับผมนี่ ถ้าไม่ซีเรียสมากมายก็เจาะแค่นี้พอครับรับรองลงเหลือเฟือครับ นี่ครับลองกดใหม่อีกทีครับมันไม่ลงครับ ลดออกมาเลย นี่ครับ ไม่ลงครับ เดี๋ยวเราจะลอง เนี่ยเราเจาะเสร็จแล้วเราจะลองกดอีกทีนึงครับ ขอดูนะครับ นี่ครับเราเจาะไปเรียบร้อยแล้วก็นี่ครับเห็นรูไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะครับ เมื่อกี้เรากดไม่ลงอันนี้จะต้องลงแน่นอนครับรับประกันครับ เอากดสิ ลงครับกดนานกดแช่ไว้เลย ลงครับลงห้องเลยครับลงตุ๊ดเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ชักโครกใหม่นะครับเป็นชักโครกเก่าที่เขาใช้แล้วครับ แล้วเพิ่งจะเปลี่ยนฝาไปเองครับนี่ครับ เขาใช้มานานนะครับเป็นปีแล้วครับมันตัน มันไม่ลง เราแค่ไขด้วยการเจาะรูนะครับเห็นไหมครับเล็กๆข้างชักโครกเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับ ที่นำมาฝากท่านผู้ชม ทุกท่านครับ ที่เข้ามาดูที่ยังไม่รู้ว่าจะแก้วิธียังไงสำหรับชักโครกไม่ลงนะครับผมรับประกันครับสำหรับวิธีนี้แก้ได้แน่นอนครับแต่ จะไม่ถาวรนะครับ ถ้าจะถาวรจริงเราต้องเลือกช่างนะครับอันนี้คือแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินครับ เพื่อให้มันลงครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับถ้าเข้ามาดูคลิปช่างเล็กก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ การันตีความมั่นใจของเราว่ามันจะลงแน่นอน 100% ครับ ตอนแรกตอนต้นคลิปเรากดแล้วมันอืดใช่ไหมครับมันจะอืดขึ้นมาไอ้ที่เป็นน้ำขาวๆนั่นคือน้ำสบู่นะครับ เขาเทลงไปเพื่อจะ ให้น้ำมันลงแต่มันไม่ลงครับ กดอีกทีนึงทีนี้กดแช่ยาวเลยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องมีอะไรแตกต่างไหม ลงเรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับฝากท่านผู้ชมด้วยครับว่า เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมทุกท่านทุกคอมเมนต์มีค่าเสมอครับสำหรับทีมงานช่างเล็กซ่อมได้ครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับแล้วก็สวัสดีครับ